ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้จะมา เปลี่ยน ชุดลูกสูบเบรก นะครับ ของคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับพอเบรกเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เด้งคืนนะครับ นี่ครับ มันจะดังกิ๊กๆเห็นไหมมันไม่เด้งคืน หรือมันเด้งมาเกิดมันช้า นี่ครับ มันจะให้ตัวได้เนี่ยเพราะว่ามันเด้งมาไม่สุด ไอชุดลูกสูบมันเข้าไปตายอยู่ข้างใน ล้อมันก็ฝืดด้วยนะครับอย่างนี้เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ได้แล้วสมควรเปลี่ยนใหม่แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะถอดไอ้อันนี้ออกมีน็อตอยู่สองตัว แล้วก็ถอดชิ้นนี้ออกนะครับถอดชิ้นนี้ออกก่อนมีน็อตอยู่ใต้นี้นะครับ มีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ถอดแล้วมันก็จะมี น็อตอยู่ เพื่อจะถอดตัวนี้ออกนะครับมันก็จะมีน็อตอยู่ข้างหลังซ้ายขวาแล้วก็ข้างใต้นี้อีก นะครับเดี๋ยวถอดให้ดู ก็ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับดึงออกมา มันก็จะแน่นนิดนึง เหตุผลก็คือจะถอดน็อตตัวล่างเนี่ยครับไม่งั้นมันเข้าเครื่องมือมันเข้าไม่ได้นะครับก็เลยต้องถอดไอ้ชิ้นนี้ออกมา เราก็ดึงจากข้างหลังขึ้นมาก่อน ก็ดึงขึ้นมาตรงๆ ปึ๊บ จะแน่นหน่อย นี่ครับ จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ ทีแรกก็ดึงตรงนี้ขึ้นมาก่อน ดึงอันนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็ตัวนี้นะครับ จะแข็งนิดนึง จะแข็งนิดนึง แล้วตอนนี้เราก็ถอด นี่เราก็ถอดตรงนี้ หมดมาทำรังซะแล้ว ถอดนี้ถอดนี้นะครับข้างล่างนี้ นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ตัวหนึ่ง นี่ครับฝั่งนี้ก็อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็จะเอาตัวนี้ออกมาเราก็จะได้ถอดน็อตถอดแม่ปั๊มออกมา เราก็จะถอดตัวนี้นะครับคลายตัวนี้แล้วก็ขันตัวนี้เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะ ปลดตัวนี้ออกมาอย่างเดียวแล้วก็ถอดสายมาฝั่งนี้ ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องไปถอดนะครับตัวนี้นี่แน่นมากๆ ตัวนี้ก็สบายแล้ว คลายตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่า มันแน่นเดี๋ยวมันจะคลายยากคลายตัวนี้ออกก่อน ครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ พวกนี้มันจะขันมาแน่นเพราะไม่เคยถอดนะครับหลายปีแล้ว รถอายุประมาณห้าปีนะครับห้าปีห้าปีกว่าๆจะแน่นนิดนึงประมาณนี้ ครับทีนี้เราก็ ถอดแม่ปั๊มออกมาเลย ถอดสาย สวิตช์สต็อปเบรกด้วย วางน้ำมันหกนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนิดเดียวไม่มี ไม่ออกเพราะว่าเราไม่ได้บีบมัน อันนี้เอาคาไว้อย่างนี้เลย ไม่หยด อ่าเราก็ได้มาแล้ว เราก็ได้ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเอามาถอดข้างนอกกัน เดี๋ยวก็จะมาแกะตัวนี้ออกครับ อือหือ เนี่ยเป็นมันเป็นขี้กากขี้เกลื่อนหมดแล้วเนี่ย อืม จะต้องเอา ครีมถ่างครีมครีมหนีบมาหนีบตัวนี้ออกนะครับกิ๊บล็อก เราใช้ปากแบน พอดีผมมีไอ้ตัวนี้อยู่นะครับ ครีมถ่างผมหายไปไหนไม่รู้ อย่างนี้ก็งัดออกนะครับ งัดเข้ามาแล้วก็ยกขึ้นอึ๊บ ถ้าแงะเป็นมันก็จะออกมาได้ ก็ขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ที่ล็อกมันออกมาแล้วก็ดึงมา มัน มันเป็นไอ้ขี้เกลือหมดแล้วเนี่ย นี่ครับ แค่นี้ เสร็จแล้วเราก็ต้องล้าง ล้างให้สะอาดเลยนะครับ ล้างขัดให้ดีเลย อันนี้ก็ทิ้งไปเลย จะมีแผ่น กันน้ำมันพวกนี้เราก็ถอดมาล้างให้หมด ในรูนี่เราก็ต้องใช้กระดาษทรายขัดนะครับ เพราะว่า <coughs> เพราะว่ามันเป็นขี้กากหมดแล้ว มันเป็น สนิมมิเนียม ถ้าไม่ขัดออกลูกยางก็ ติดอีก ลูกลูกสูบก็จะติดอีกเหมือนเดิม ก็ต้องขัดออกให้หมด ใช้กระดาษทรายเบอร์พันหรือว่าเบอร์แปดร้อยหกร้อยอะไรก็ได้นะครับ ต้องขัดนะครับ ถ้าไม่ขัดใช้ไม่ได้ ขัดแล้วก็ล้างดู ขัดแล้วก็ล้างดูจนกว่ามันจะ ขาวบ๊วะเลย ส่องแดดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้สะอาดเลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนไอ้นี่อีกทีหนึ่งแล้วกัน เพราะไม่งั้นมันเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวตัดข้ามไปให้ตอนดูตอนตอนที่ขัดเสร็จแล้วเลย ครับก็ไปเป่ามาเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะประกอบ ต้องเช็ดนะครับ ต้องเช็ดให้สะอาด เพราะว่ามันมีคราบน้ำมันเบนซินอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าลูกยางลูกยางเบรกนี่ถ้าโดนน้ำมันเบนซินมันจะบวมหมดเลยนะครับ ต้องเช็ดให้สะอาด เอากระดาษทิชชู่เช็ดอีกรอบหนึ่ง เพราะไม่งั้นโดนน้ำมันเบนซินนี่บวมหมดเลย ใช้ไม่ได้เลย ไอ้พวกนี้เหมือนกันนะครับ ไอ้พวกลูกยางฝาฝากระปุกเนี่ย เช็ดแห้งได้นะครับ แต่ห้ามล้างเบนซินโดยเด็ดขาดนะครับ พวกนี้โดนเบนซินบวมหมดเลย ก็ทำความสะอาดประมาณนี้เนาะ เป่ามาแล้วล่ะเป่ามาแล้วแต่ยังอาจจะมีคราบ เนี่ยครับแวบเลย ก็จะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราก็ เวลาจะประกอบเราก็เอาลูกยางมา ทาน้ำมันน้ำมันเบรกนี่แหละ นะครับ แล้วก็เอาน้ำ ลูกยางตัวใหม่มา นี่ครับไปเบิกศูนย์มาเลย เราก็ชโลม ชโลมลูกสูบนะครับ ชโลมลูกสูบด้วยน้ำมันเบรกเลยอย่างนี้นะครับ เราก็เอามาใส่เลยเราก็มาใส่นี่เลยปึ๊บเลย นี่ กิฟใช้ตัวเก่านะครับเพราะว่า ไอตัวคลิกร้อยยี่สิบห้า ไอ ปีสิบเก้าเนี่ยไม่รู้มันเป็นยังไง ไอ ไอตัวที่ที่มาใหม่เนี่ยเขี้ยวตัวนี้มันสั้นนะครับเราต้องใช้ไอไอกิฟล็อกตัวเดิมของมันนะครับ ก็ใส่ก็ง่ายมากครับ อะไรกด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 มันก็ลงไปแล้ว นะครับแค่นี้ก็เข้าละปึ๊บ เข้าละ แค่นี้เองครับ เอายางกันฝุ่นใส่ ปึ๊บ ทีนี้เราก็ประกอบตัวนี้เข้าไป ไอ้รูเล็กๆสองรูนี้ต้องเป่าต้องส่องให้ให้ทะลุนะครับเวลาเมื่อกี้ลืมส่องให้ดู มันทะลุแหละผมดูแล้วนะครับ ต้องล้างให้ทะลุนะครับไม่งั้นน้ำมันเบรกไม่คืนแล้วก็เวลาเบรกก็มีปัญหา ไล่ลมยากด้วย แล้วก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวก็ไปประกอบแค่นั้นเสร็จแล้ว ครับมันอยู่อย่างนี้นะ แค่นี้เองมันก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ เพื่อให้ไล่ลมง่ายๆนะครับคุณผู้ชมกรอกน้ำมันไปนี่นี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปใส่ ไอหกเลียราด ของมันเข้าไปตรงนี้เลย นี่นะครับกรอบนี้เลย เดี๋ยวต้องไปเช็ดไปล้างอีกทีหนึ่ง นี่นะครับแล้วเราไปถ่ายที่รถเลยครับเราก็มาประกอบนี่เลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ โอเคประมาณนี้ ยางปิดฝาเลย ใช้ได้ชัวร์ ก็ไม่ต้องแน่นมากครับนิดเดียวพอแล้วเพราะว่ามันเป็นลูกยาง เสร็จแล้วก็ประกอบคืน พออยู่แค่นี้อยู่ ไล่ลม ไล่ลมก็ง่ายๆครับ เนี่ย ปึ๊บโอ้ย เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาราดนะครับเพราะว่า มันเบรกหยดลงไปแล้วลืมลืมผ้าลืมเอากระดาษรอง อ๋อปึ๊บบีบ ไปอยู่ โอเค ถ้าแค่อยู่จึ๊กเลยก็ต้องไล่ข้างล่างอีกนิดนึงแต่ก็ โอเคอยู่ เดี๋ยวมันก็ไปมันเองนะครับได้แล้วแค่นี้พอ ล็อกแน่นเลยจบ โอเค ได้ลมแค่นี้ก็ นิดเดียวก็อยู่แล้วนะครับโอ้ย อืม ก็โอเคครับก็ได้แล้ว ได้ลมแค่ที่เห็นเมื่อกี้นะครับจึ๊กๆแล้ว พอจบเลย ครับคุณผู้ชมส่วนส่วนสายคอมไบเบรกนะครับเราก็ใส่แล้วเราก็ปรับดูนะครับให้มัน ดูว่ามันดึงพอดีไหมนะครับ ดูว่ามันดึง นะครับมันต้องดึงหน่อยนะครับมันต้องดึงด้วยนะครับ ก็เราก็ปรับตัวนี้เอาจะเอามากเอาน้อยก็ปรับที่ตัวนี้เอานะครับปรับตัวนี้เข้าออกแล้วก็ล็อกด้วยตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ หลังจากนี้ก็ประกอบ กับเสร็จเรียบร้อยครับก็ นี่ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับนะก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก็ประกอบคืนหมดเลยก็เสร็จแล้วครับ ครับขอบคุณครับที่รับชม